สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มา แนะนำเกจิเมืองระนอง อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือเหรียญหลวงพ่อนุ้ยนะครับ วัดโพธารามนะครับตำบลละอุ่นใต้นะครับอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองนะครับ เป็นรุ่นแรกของท่านนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อนุ้ยนั่งจับเข่า เต็มองค์แบบนี้นะครับเป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นพัดยศนะครับ นี่ เป็นเหรียญดีมีประสบการณ์3จังหวัดชายแดนใต้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของหลวงพ่อนุ้ยนะครับ แกะพิมพ์ได้มีความคมชัดนะครับ นี่ถ้าเอียงเล่นแสงก็จะเห็นเม็ดตาของหลวงพ่อนุ้ยนะครับ2เม็ดในตานะครับ นี่จีวรนะครับคมชัดลึกนะครับ นี่มีเส้นจีวรอยู่เยอะเลยนะครับ นี่เป็นรูปลักษณะนั่งจับเข่านะครับมือของหลวงพ่อนุ้ยนะครับ จีวรก็มีความพลิ้วไหวนะครับแกะได้มีความพลิ้วไหว นี่พื้นเหรียญนะครับเรียบตึงขอบตั้งฉากนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่องค์นี้ก็เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ ใบหน้านะครับ ก็จะเห็นลายผมอยู่ด้วยนะครับนี่ ทั้งด้านบนและด้านข้างนะครับ ตัวอักษรนะครับเขียนว่าหลวง เขียนว่าพ่อหลวงนุ้ยนะครับผม นี่ส่วนหูด้านบนนะครับนี่มีลักษณะเป็นลายกระหนกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับผม นี่ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนะครับตรงกลาง นี่แกะลายได้มีความคมชัดนะครับ นี่เสาพัดยศนะครับ พื้นเหรียญนะครับเรียบตึงดีนะครับขอบตั้งฉากนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับตัวอักษรนะครับ เขียนว่าครบรอบ 82 ปีนะครับ นี่ของพระครูวุฒิชัยคุณนะครับผม นี่ด้านหลังจะเห็นปรากฏเส้นสายฝนด้วยนะครับ นี่เป็นเส้นเฉียงเฉียงนะครับ เป็นรอยเล็กๆเนี่ยนะครับ เป็นเส้นเล็กๆคมๆนะครับ นี่ส่วนเส้นสายฝนนะครับ นี่ ตัวอักษรฝั่งนี้นะครับ เขียนว่าวัดโพธารามนะครับ ตำบลละอุ่นใต้นะครับ อำเภอละอุ่น จังหวัดระนองนะครับผม นี่บริเวณขอบเหรียญนะครับ นี่ให้สังเกตจุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ลักษณะเป็นคลื่นนะครับ คล้ายๆเป็นคลื่นอยู่ 3-4 ก้อนนี่นะครับ นี่ ลักษณะเป็นคลื่นแบบนี้นะครับ หูเหรียญนะครับ มีเนื้อเกินเนื้อปิ้นรูเจาะนะครับ มีเนื้อเกินเนื้อปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ คราวนี้มาดูขอบด้านข้างนะครับ นี่ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ เป็นดอกข้างปั๊มนะครับ กินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่เป็นรอยฉีกขาดเป็นมะระนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ คราวนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นรอยปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อนุ้ยนะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์จาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ประสบการณ์ยิงไม่เข้านะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อนุ้ยนะครับ นี่เป็นที่ค้นหาของตำรวจชายแดนใต้เลยนะครับ ส่วนราคาเล่นหานะครับ ยังเป็นราคาที่ผมว่ายังไม่แพงนะครับ ราคาสวยๆก็หลักพันต้นๆนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ